안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเด็กๆ NewJeans นั่นเองนะครับในตอนนี้ NewJeans จะได้มีการปล่อย เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยเพลงใหม่ออกมาแล้วนะครับเป็นเพลง title หลักของการ comeback ในครั้งนี้นั่นเองนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า OMG นั่นเองสำหรับเพลง OMG นี้นะครับก็จะเป็นซิงเกิลที่จะปล่อยออกมาในวันนี้นะครับเวลาประมาณ สี่โมงเย็นของทางประเทศไทยแล้วนั่นเองซึ่ง เอ็ม วี นะครับถูกบอกออกมาถูกเปิดเผยข้อมูลออกมาว่าเป็น เอ็ม วี ที่จะเป็นภาคต่อ connect กันเลยกับเพลงก่อนหน้านี้อย่าง DITTO นั่นเองนะครับเพลงสุดปังของ NewJeans ที่เพิ่งปล่อยมาแล้วก็สร้างความปังสร้างกระแสที่ดีมากๆเลยคว้า Perfect All Q ไปได้ด้วยนะครับสำหรับเพลง DITTO นี้และ OMG นั้นเนี่ยจะเข้ามาสานต่อความปังต่อจาก DITTO ด้วยจากข้อมูลที่มีการเปิดเผยออกมานะครับ OMG นั้นจะเป็นภาคต่อเล่าเรื่องต่อเลยจาก เอ็ม วี เพลง DITTO ในทั้ง Side A แล้วก็ Side B โดย เอ็ม วี เพลง OMG นี้นะครับจะพูดถึงอีกหนึ่งสาวนะครับที่เป็นตากล้องให้กับสาวๆ NewJeans เองในการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตอนที่ NewJeans นั้นกำลังเต้นอยู่เราจะได้เห็นการเล่าเรื่องถึงสาวคนนี้สาวที่อยู่หลังกล้องนี้นะครับใน เอ็ม วี เพลง OMG ทุกคนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงจะเซอร์ไพรส์แค่ไหนจากข้อมูลที่ให้มาเพียงแค่นี้ก็น่าติดตามแล้วก็ดูตื่นเต้นมากๆแล้วนะครับจากที่เราได้ดูไปใน Side A แล้วก็ Side B มีเรื่องให้ค้นหามีเรื่องให้สืบเสาะมีเรื่องให้น่าติดตามตลอดทั้ง เอ็ม วี ทั้งสองตัวทั้ง Side A แล้วก็ Side B กันเลยทีเดียวใน เอ็ม วี เพลงใหม่อย่าง OMG นี้เราก็จะได้เห็นอีกหนึ่งรูปแบบอีกหนึ่งเวอร์ชันนะครับของภาคต่อจาก DITTO ซึ่งเราจะได้ดูกันแล้วว่าทำไมผู้หญิงที่อยู่หลังกล้องคนนี้ถึงเลือกถ่าย เอ็ม วี หรือว่าเลือกถ่ายวิดีโอตอนเพื่อนๆ NewJeans เนี่ยกำลังเต้นอยู่ในวันนี้เวลา สี่โมงเย็นมารอดู เอ็ม วี แล้วก็มารอฟังเพลงใหม่ของสาวๆ NewJeans กันนะครับในเพลง OMG คลิปนี้เนี่ยเราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อย่าลืมติดตามรอดู เอ็ม วี รอฟังเพลงใหม่ของ NewJeans กันด้วยนะครับสวัสดีครับ อันยอง